สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ สว่านกระแทกไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ ingco รุ่น ID65338 นะครับ ตัวนี้นะครับสินค้ามาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีมือจับให้หนึ่งอันนะครับ ตัวจำปาขันหัวสว่านนะครับ เหล็กนำเจาะนะครับ ใบคู่มือการใช้งานและใบประกันสินค้านะครับ เครื่อง ingco รุ่นนี้นะครับ สามารถปรับ speed ได้นะครับ จากตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มปรับอยู่ ตัวนี้คือสวิตช์ on off แล้วก็นี้คือปุ่มล็อกนะครับ ตัวนี้คือปุ่มเดินหน้าถอยหลัง ส่วนข้างบนนี้นะครับคือตัวปุ่มปรับกระแทกนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือกำลังเครื่องนะครับ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ความเร็วรอบที่ทำได้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์ถึงสามพัน รอบต่อนาทีนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลย ผมจะกดปุ่มล็อกเลยนะครับ กดสวิตช์ล็อกแล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับความเร็วรอบให้ดูโอเค โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ